ต้นไม้นอกจากจะให้ความสวยงาม ความร่มรื่นและความสดชื่นแล้ว ยังมีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันสัตว์ร้ายเข้าบ้านได้อีกด้วย เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเราก็ไม่อยากให้มีสัตว์ร้ายเข้ามาในบริเวณบ้านของเรากันหรอกเนาะ แล้วยิ่งตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลหน้าฝนแล้ว ก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็จะต้องควรระมัดระวังกันด้วยนะคะ ที่เขาจะมาด้วยกันกับน้ำฝนนั่นก็คืองูค่ะ เพราะบางพื้นที่อาจเกิดน้ำท่วมได้แล้วสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูนี่นะคะ ก็จะมาเข้าบ้านของเรา หรือบ้านที่มีสวนก็จะมีทั้งความชื้นความแฉะทำให้งูมาอาศัยอยู่ด้วย ดังนั้นในคลิปนี้นะคะ ช่องเกษตรตั้งตัวจึงจะมาชวนทุกๆคนค่ะ ให้หาต้นไม้เหล่านี้มาปลูกกัน เพื่อป้องกันหรือไล่งูไม่ให้เข้ามาใกล้บ้านของเรานะคะ แถมยังนำมาจัดเป็นสวนสวยเก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ พร้อมทั้งต้นไม้บางชนิดนะคะ ก็ยังเป็นต้นไม้มงคลและมีสรรพคุณทางสมุนไพรให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่ปลูกป้องกันงูต้นแรกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกรเนี่ยนะคะ เป็นไม้ล้มลุกทรงพุ่มค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศในเขตร้อนนะคะ และเขตกึ่งร้อนค่ะ ทางทวีปแอฟริกา อินเดีย มาดากัสการ์ และแถบอินดีสตะวันออกนะคะ จึงเป็นพืชที่ทนต่อความร้อนได้ดี และสามารถนำมาปลูกได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารบ้านเรือนเราเลยค่ะ ซึ่งลักษณะทั่วไปของต้นลิ้นมังกร จะเป็นพืชชนิดมีเหง้าอยู่ใต้ดิน แล้วส่วนที่โผล่พ้นดินออกมาเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าใบค่ะ โดยใบที่งอกออกมานี้จะ ออกมาเป็นกอเรียงสลับกันนะคะ เป็นช่อแบบฟันปลา เป็นแท่งแบบยาวและกว้างค่ะ เนื้อใบจะแข็ง อวบน้ำ หนาเป็นมันเงา ซึ่งจะมีความสูงอยู่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์อีกด้วยค่ะ ต้นลิ้นมังกรนี้นะคะ นอกจากจะให้ความสวยงาม ความสดใส เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้มงคลแล้ว ก็ยังเป็นไม้ที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างงู ไม่กล้าเข้ามาใกล้ตรงบริเวณที่เราปลูกต้นลิ้นมังกรไว้เลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของต้นลิ้นมังกรนี่นะคะ เขาจะมีใบเรียวยาว แหลมคม ใบเรียงสลับฟันปลา ทำให้เวลางูจะเลื้อยผ่านเนี่ยนะคะ เลื้อยผ่านได้ยาก และหากงูเลื้อยไปโดนใบของต้นลิ้นมังกรแล้ว ก็จะ โดนบาดที่ผิวหนังนะคะ ทำให้งูได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูต้นต่อมานะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรค่ะ ฟ้าทะลายโจรนี่นะคะ จัดได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน การต้านไวรัส และยับยั้งการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะ ต้นฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะคะ จะเขาจะมีลำต้นสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ มีลำต้นเหลี่ยมผิวของใบจะเกลี้ยง ทรงใบรีออกสลับตรงข้ามกันค่ะ แล้วดอกก็จะออกตรงตามซอกใบบริเวณปลายยอด ดอกมีสีขาวนะคะ ขนาดเล็ก ปลายกลีบดอกจะแตกออกเป็นแฉกๆค่ะ ผลแห้งจะเป็นทรงรี คล้ายกับฝักต้อยติ่งอะค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติขม แล้วต้นฟ้าทะลายโจรนี่นะคะ เขาก็ยังมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อค่ะว่าหญ้ากันงู เพราะว่าหากงูเลื้อยเข้ามาในบ้าน แล้วเกิดเลื้อยไปโดนหรือไปสัมผัสกับใบหรือรากของต้นฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังของงูค่ะ เกิดอาการปวดบวมได้ค่ะ ทำให้หลายๆท่านนะคะ จึงนิยมหาต้นฟ้าทะลายโจรมาปลูกติดบ้านไว้ เพื่อป้องกันงูเข้าบ้าน และก็ยังมีคุณสมบัติทางยาสมุนไพรอีกด้วยค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูชนิดต่อมานะคะ ก็คือต้นดอกดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองเนี่ยนะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ ที่มีอายุยืนประมาณหนึ่งปี ลำต้นจะมีความสูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ลำต้นตรง มีสีเขียวเป็นร่องๆนะคะ แต่กิ่งออกตามบริเวณโคนต้น ใบจะมีลักษณะคล้ายๆขนนกค่ะ จะออกเรียงตรงข้ามกันนะคะ และมีใบย่อยๆอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ใบ จะออกดอกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ และดอกของดอกดาวเรืองเนี่ยนะคะ เอ่อ ก็จะมีทั้งสีเหลือง แล้วก็สีเหลืองปนส้มค่ะ มีกลีบดอกใหญ่ซ้อนๆกันค่ะ เอ่อ แล้วดอกดาวเรืองเนี่ยนะคะ เขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดเป็นหลักค่ะ ซึ่งเมล็ดของดอกดาวเรืองที่เราจะนำมาเพาะเนี่ยนะคะ เมล็ดแก่เขาจะเป็นสีดำค่ะ ในส่วนของกลิ่นของดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งกลิ่นเนี้ยจะทำให้งูที่ใช้จมูกในการดมกลิ่นนะคะ เป็นหลักแล้วอ่ะ เขาจะไม่ชอบกลิ่นของดอกดาวเรืองค่ะ เพราะว่าจะไปรบกวนระบบการดมกลิ่นนะคะ ซึ่งจะทำให้งูเนี่ยไม่ชอบกลิ่นของดอกดาวเรือง และในส่วนลำต้นของดอกดาวเรืองเนี่ยนะคะ เขาก็จะมียางค่ะ ซึ่งยางเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิว ทำให้สายตาของงูเนี่ยพร่าเลือนได้ค่ะ และดอกดาวเรืองนี่นะคะ ถือว่าเป็นดอกไม้มงคลค่ะ ที่มีความเชื่อกันว่า หากเราปลูกไว้จะนำโชคลาภมาให้แก่ทุกคนภายในบ้านของเราค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูต้นต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ ต้นละหย่อมค่ะ ต้นละหย่อมเนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นทรงพุ่มเตี้ย เอ่อ มีความสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เอ่อ มีลำต้นคดงอ เปลือกมีสีขาวหรือสีน้ำตาลอมเทาค่ะ แล้วก็จะมียางเป็นสีขาวนะคะ มักจะมีรอยแผลอยู่ตามลำต้นค่ะ ใบจะเป็นลักษณะใบเดี่ยวสลับตรงข้ามกันนะคะ ส่วนดอกที่ออกก็จะออกเป็นช่อตรงที่ปลายยอดนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบ ดอกค่ะ แล้วปลายกลีบดอกเนี่ยจะมีสีขาวนะคะ โคนกลีบมีสีชมพูหรือสีแดงเข้ม มีผลเป็นทรงกลมนะคะ ผิวเรียบฉ่ำน้ำ มีขนาดประมาณ หนึ่งถึงสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ผลอ่อนจะมีสีเขียว แต่พอสุกแก่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงหรือสีดำนะคะ การขยายพันธุ์ของต้นละหย่อมเนี่ย ก็จะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ แล้วจะผลัดใบในช่วงฤดูแล้ง และจะผลิใบออกใหม่เลยนะคะ ในช่วงฤดูฝนค่ะ แล้วต้นละหย่อมนี่นะคะ ก็ยังเป็นต้นไม้สมุนไพรที่สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ต้นละหย่อมเนี่ยนะคะ งูก็ยังไม่ชอบแถมกลัวอีกด้วยค่ะ เพราะว่าต้นละหย่อมจะมีฤทธิ์ที่มารบกวนระบบประสาทและระบบหัวใจของงูค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูชนิดต่อมานะคะ ก็คือต้นกุยช่ายประดับหรือกุยช่ายม่วงค่ะ กุยช่ายประดับเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นค่ะ ที่มีอายุยืนยาวหลายปี มีความสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ มีหัวอยู่ใต้ดิน แตกออกเป็นกอค่ะ มีใบเรียงยาว แบนนะคะ ปลายใบจะแหลม เอ่อ ยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ ต้นกุยช่ายประดับนี่นะคะ จะออกดอกมาเป็นสีม่วง มีลักษณะคล้ายๆกับดาวหกแฉกค่ะ และมีกลิ่นคล้ายกับกุยช่ายทั่วไปนะคะ แล้วในส่วนของดอกและใบนะคะ จะนิยมนำมาประดับตกแต่งมากกว่าค่ะ เอ่อ แล้วด้วยความที่กุยช่ายประดับนี่นะคะ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ จึงทำให้กุยช่ายประดับนี่มีคุณสมบัติที่สามารถไล่งูได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะไปรบกวนระบบการดมกลิ่นของงูค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูต้นต่อมานะคะ ก็คือต้นจิงจูฉ่ายค่ะ ต้นจิงจูฉ่ายนี้นะคะ เป็นต้นไม้ล้มลุกค่ะ มีขนาดเล็ก มีอายุยืนประมาณหนึ่งปี มีลำต้นตรงกลม และสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เขาจะมีเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ ลำต้นจะเป็นร่องและมีขนปกคลุมด้วยนะคะ จะแตกกิ่งก้านออกตามลำต้น ใบก็จะเรียงสลับกันอย่างนี้นะคะ เอ่อ ใบของจิงจูฉ่ายนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับใบผักชีนะคะ ปลายใบจะแหลมแตกออกเป็นแฉกๆ หน้าใบจะเรียบเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ หลังใบก็จะเป็นสีเขียวปนเทาค่ะ และมีขนขาวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งขนนี้นะคะก็จะส่งผลต่อสัตว์เลื้อยคลานนะคะ อย่างเช่นงูนะนะคะ เมื่อมาสัมผัสก็จะเกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ค่ะ และต้นจิงจูฉ่ายนี้นะคะ เขาก็ยังมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวของเขาด้วยค่ะ จึงทำให้งูเวลาได้กลิ่นจะเลื้อยหนี เพราะว่าจะรู้สึกไม่ชอบกลิ่นที่ไปรบกวนระบบการดมกลิ่นของเขาอะค่ะ แล้วต้นจิงจูฉ่ายนี้นะคะ ก็ยังมีสรรพคุณในเรื่องของการลดความดันโลหิต ขับลม ลดกรดในกระเพาะอาหาร และก็ยังเป็นพืชที่มีฤทธิ์เย็นอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ป้องกันงูต้นสุดท้ายนะคะ ก็คือต้นว่านพญานาคราชค่ะ ต้นว่านพญานาคราชนี้นะคะ จะเป็นต้นไม้ในกลุ่มของกระบองเพชรค่ะ ซึ่งมีสรรพคุณในการแก้พิษงู ตะขาบ และแมงป่องค่ะ รวมไปถึงยังสามารถช่วยไล่งูได้ เพราะว่าน้ำมันในว่านพญานาคราชนี้นะคะ จะมีกลิ่นแรงจึงสามารถไล่งูได้ ซึ่งงูไม่ชอบกลิ่นฉุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันอีกว่าเมื่อว่านพญานาคราชนะคะ ออกดอกก็จะนำความโชคดีมาสู่ผู้ปลูก ทำให้ต้นว่านพญานาคราชจึงเป็นที่นิยมนำมาปลูกกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ จากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ
แล้วถ้าหากงูเข้าบ้าน เราควรต้องทำอย่างไร อย่างแรกนะคะ ให้สังเกตประเภทของงูก่อนว่าเป็นงูอะไร แต่ถ้าเราดูไม่ออกว่าเป็นงูอะไร มีพิษหรือไม่มีพิษ เราจึงควรสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะว่าต้องมีพิษ คอยดูด้วยระยะที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จึงขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งได้แก่ โทรติดต่อ หนึ่งเก้าเก้า เพื่อแจ้งอัคคีภัยและสัตว์เข้าบ้าน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด รายการวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกหกเก้า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หากโดนกัด